สวัสดีครับทรัพย์สุทธิพระเครื่องนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสเช่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญที่มีความหายากนะครับ แล้วก็มีความพิเศษมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมแต่ละองค์กันนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญพระเครื่องหลวงพ่อคูณหลักยอดนิยมนะครับ หลายๆท่านเนี่ยที่เก็บสะสมพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ ต้องไม่มีใครไม่รู้จักรุ่นนี้แน่นอนนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่านั่งพานชนะมารนะครับ ปีพ.ศ. 2537 นะครับ สามเหรียญนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงนะครับสามเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญนั่งพานย้ำร่ำย้ำรวยนะครับ เราจะมาพูดถึงความพิเศษของเหรียญนั่งพานย้ำร่ำย้ำรวยนะครับ ว่ามีความหายากขนาดไหนนะครับ เริ่มจากนะครับจำนวนเหรียญที่มีนะครับ ที่ผู้สร้างนะครับได้ลงประวัตินะครับ การ มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ ว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับ ผมจะเริ่มจาก เนื้อทองแดงแล้วกันนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ยผู้สร้างได้ลงประวัติไว้มีจำนวน 24 เหรียญนะครับ ก็คือผู้สร้างจะมีความชัดเจนมากก็คือ จะลงถ่ายรูปนะครับ รูปพระนะครับลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 24 เลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆที่มีเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถไปเทียบได้นะครับว่าพระของท่านเนี่ยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง3เหรียญนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกลำดับนะครับว่า อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งมีลำดับบอกไว้ชัดเจนนะครับ โอเค เนื้อทองแดงเนี่ยมีจำนวนการสร้าง 24 เหรียญนะครับ ถัดขึ้นไปนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับ หรือเหรียญเนื้อทองเหลืองนั่นเองจำนวนการสร้างทั้งหมด 40 เหรียญนะครับ มีจำนวน 40 เหรียญนะ แล้วก็เนื้อต่อไปนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ มีจำนวน 17 เหรียญนะครับ นี่นะครับ 17 เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญเนื้อสุดท้ายซึ่งผมไม่ได้มีนะครับ ก็คือเนื้อเงิน มีจำนวนทั้งหมด 8 เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่มีแค่เนื้อทองคำนะฮะ ไม่มีแค่เนื้อทองคำนะ โอเค ก็ เราพูดถึงจำนวนการสร้างนะครับ แล้วก็จำนวนเนื้อที่มี ในเหรียญย้ำร่ำย้ำรวยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดู เหรียญนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ ที่ผมได้เช่ามานะครับ เริ่มจากเนื้อทองแดงก่อนเลย นี่นะครับ ถือว่า สวยแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานเลยครับ นี่ฮะ ดูครับ เหรียญนี้นะครับ ผู้สร้างได้ลงไว้นะครับ อยู่ในลำดับที่1นะครับ อยู่ในลำดับที่1ของเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับ จะตอกลักษณะแบบนี้ครับ ตอกย้ำนะฮะ ย้ำร่ำย้ำรวยนะครับ แบบนี้ ใครที่ชอบเหรียญที่ limited นะครับ หายากๆก็ต้องย้ำร่ำย้ำรวยนะครับ ถือว่าชื่อก็ถือว่าดีด้วยนะครับอ่ะมาดู เนื้อฝาบาทกันบ้างนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เนื้อฝาบาทเหรียญนี้นะครับอยู่ในลำดับที่4นะครับ อยู่ในลำดับที่4นะครับ จากที่ผู้สร้างได้ลง ข้อมูลไว้นะฮะ นี่อยู่ในลำดับที่4นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อสุดท้ายนะครับที่ผมมีนะฮะ นี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับอยู่ในลำดับที่1นะฮะ อยู่ในลำดับที่1นะครับ นี่ครับ หายากมากๆนะครับเนื้อนวะ นี่ฮะ ย้ำร่ำย้ำรวยนะครับเนื้อนวะนะครับ ถือว่าหายากมากๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษอีกหนึ่งคลิปเลยนะครับที่มี ความพิเศษและความหายากนะครับแล้วก็ถือว่ามาร่วมกันเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับแล้วก็นำเหรียญหายากๆพระเครื่องหลวงพ่อคูณเนี่ยมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับที่ ถือว่าเป็นมือเล็กๆนะครับที่ได้มีโอกาสได้เช่ามานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเหรียญแรกของผมที่ได้เช่าย้ำร่ำย้ำรวยเนี่ยจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเพิ่ง จะได้เช่าเมื่อ2ปีก่อนนะครับก็จะเป็นเหรียญลำดับที่5นะครับเป็นเหรียญลำดับที่5นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้เช่ามาทั้งหมด3เหรียญพร้อมกันเลยนะครับ3เนื้อเลยนะถือว่าเป็น อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของผมเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้า พี่ท่านใดชอบนะครับก็ยังไงก็กดไลค์แล้วกันนะครับถ้าถูกใจก็กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ